สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ เกม Minecraft EP 3 นะทุกคน ต่อจาก EP 1 นะทุกคน โดน creeper ระเบิดตายเลย ภารกิจต่อไปคือการขุดหิน แต่ที่รู้คือตอนนี้เจอถ่านก่อนนะทุกคน แล้วเราจะไปขุดถ่าน อันนี้คือ EP 3 นะทุกคน EP 3 เป้าหมายของเราคือการหาแร่ เออ แค่นั้นเลยทุกคน ไม่มีอะไรหรอก EP 3 เป้าหมายหาแร่เนาะ ขุด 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 ขุดถ่าน ถ่านเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงหรือไม่ก็เป็นไฟ เออ จริงด้วย เอาถ่านเป็นไฟก็ไปเป็นทอร์ช ทอร์ชที่เอาไว้แปลงทำ ไม่ก็เป็นไฟในบ้านก็ได้ แต่แบบส่วนมืดมืดมืดมากเลย ถ่านเยอะมากทุกคน ถ่านเยอะจัด ถ่านเยอะจัดจัด นี่คือ 13 ถ่านนะ โอ้ จะเอาบ้านตรงนี้วะ ไม่เอาทุกคน เราสร้างบ้านมาแล้ว เราก็จะไม่เอา อุตส่าห์สร้างมันอย่างยากลำบาก โดน creeper ระเบิดด้วย ลำบากขนาดนี้ก็จะไปยอมมาทุกคน สร้างลำบากขนาดนี้ โอ้โห ถ่าน ถ่านหรือว่าอะไรกันแน่เนี่ย มันเยอะจังเนี่ย แร่ถ่านโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเขาตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองแห่งถ่านนะทุกคน ถ่านเยอะขนาดนี้ คบไฟน่าจะได้เยอะน่าดู ยังไม่หมด ดูซิจะเยอะไปถึงไหน อยากรู้เหมือนกันนะทุกคน เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย เยอะเกิน เราจะไม่พอแค่นี้ เราจะเอาให้เต็มกระเป๋าเลยทุกคน ไม่สน ผมไม่สน ผมไม่สน ขุดหินไปด้วยนะทุกคน เราจะคราฟของอีกเยอะเลย เก็บ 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 โอเค แค่นี้ก่อนนะทุกคน กลับบ้าน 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 กลับบ้านด่วนเลย ซอมบี้มา มาสิ ซอมบี้ไม่กลัวหรอก ช่วยด้วย กูกลัว มาตายหายแล้วเลย อย่ามานะ ช่วยด้วย ซอมบี้ ไอ้เชี่ย ซอมบี้เปรต มาหาทำไม โอ้ บ้านตูไฟไหม้แน่เลย ซอมบี้เปรตเอ้ย ไม่น่าเลยกูสร้างบ้านนี้ เดี๋ยวพวกซอมบี้เปรต สิงมาสิงมาดิมาดิมาดิ มาดิ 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 มาดิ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  เฮ้ยมีหมวกทองด้วยคน โชคดีเกินไปเปล่าแล้วหมวกทองโอ้โห ใส่เลยดิเออ ซอมบี้เยอะจังวะ ซอมบี้เยอะจัง นี่มันกองทัพซอมบี้นะ ใช่มันคือกองทัพซอมบี้ชัดๆต่อไปคือการคราฟทอสนะทุกคน ยิ่งแบตจะหมด นี่ทอส คราฟมาให้หมดเลย99บอกด้วยทุกคน โอเคแค่นี้ก่อน ในทอดของเรา64แท่ง เดี๋ยวก็เก็บของแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะคราฟกล่อง กล่องของนี่หนูเอ่ยนะ กล่องเราจะทำเป็นแบบนี้ อันแรกก็จะเก็บเป็นนี่เก็บทุกอย่างเดี๋ยวค่อยมาจัดนะทุกคน ทอดนี่ขาดไปไม่ได้เลยขาดทีชิบหายอ่ะ โอเคไม่ทานจะเอาไปด้วย มันฝรั่งกลับไป เห็นเก็บไว้อันนี้จะเอาไว้นะทุกคน เอ้า โอ้ย ไอเด็กเป็ดนี่ ไอควาย ไอสัตว์ ไอเด็กเป็ดนี่โอ้ นี่แหละทุกคนความน่ากลัวของซอมบี้ เดี๋ยวว่าผมจะต้องเอามาปิดแหละ อันตรายสักไอเด็กซอมบี้เป็ดนี่แหละ ไม่กล้าลงทำแล้วทุกคน ทำไมมีมันเยอะจังวะ ทำเปรตนี่มันเยอะชิบหายเลย โอเค เดี๋ยวจะมาจัดของกันนะทุกคน อันนี้64อันพอนะ แล้วก็ อะไรต่อดี โอเคพร้อม พร้อมยังจะมืดเลย โอเคยังไม่พร้อม ต้องไปนอนก่อนนะทุกคน นอนได้ยังยังจะนอนจะนอน โอ้นอนยังไม่ได้ทุกคน น่าเบื่อจัง EP 2เนี่ยเราทำการคราฟเตาเผานะทุกคน อะไรยัง ยังโอ้โหมืดขนาดนี้ยังนอนไม่ได้กูวะ เออนอนได้สักที วันนี้มา ASMR การกินขนมแบบกรอบๆนะทุกคน ฟังกันเลย กรอบพอไหมทุกคน ASMR กรอบพอไหมทุกคน ไว้ยังก็ ไอ้หลุมเปรต มึงทำให้กูเลือดลดอีกแล้ว ไอ้หลุมหาบักหาเมียมึง เกลียดสุดก็ไอ้หลุมนี้แหละ สร้างบ้านตกทีชิบหาย บอกแค่นี้ ตกทีเมียตายไอ้สัตว์ แล้วแม่งไม่ปลอดภัยเลยนะ มอนสเตอร์ก็เยอะ มีหมอเรื่องมาทำอะไร อยากตายไหม อยากตายลงมอนสเตอร์ กูไม่ลงมอนสเตอร์ดีกว่า เจ้าสัตว์ประหลาด อะไร ฮะ เป็นเหี้ยอะไรฮะ ตายไปนะ กลัวสุดก็ไอ้มอนเกิดเนี่ยแหละ จะลงมาทำเพื่อ ก็ไม่เห็นตัวอะไรน่ากลัว ด้วย ไม่ต้องตายหาเรื่อง โอ้ จริงด้วยทองแดง เออ ทุกคน ทองแดงมันทำอะไรได้ทุกคน ไม่เคยใช้ทองแดง มันทำอะไรได้อะทุกคน ทองแดงไม่ค่อยได้คราฟอะไรนะทุกคน ปกติทองแดงเนี่ย เวลาเจอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่าทองแดงจะไปคราฟอะไรดี ส่วนใหญ่เนี่ย ทองแดงไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะ แต่ก็เก็บไว้ โอเค ต่อไป ภารกิจต่อไป ภารกิจที่ยุ่งยากที่สุดในโลก ทำการขุดลงไป ขุด ขุดเจอทองแดง โอ้ย ไม่นะ ไอ้เชี่ยเอ้ย ควาย ช่วยด้วย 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 ไม่นะ ตกน้ำ โอ้โห เมื่อกี้เงียบไปคือไมค์พัง โอ้ไม่นะ ฉันจะต้องขึ้นไปยังไงดีเนี่ย ว้าว ความโกลาหลได้เกิดขึ้นแล้วทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคน คลิปนี้สั้นๆเลยไม่มีอะไรทำ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย